สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับหมาน้อยธรรมดาอีกแล้วครับ วันนี้หมาน้อยธรรมดาจะพาทำโต๊ะจากยางรถยนต์กันครับ วิธีทำครับ ขั้นแรกนำยางรถยนต์ครับ มาตัดแบ่งครึ่งครับ นี่ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ จากนั้นนำมาซ้อนกันแบบนี้ครับ จากนั้นครับนำไม้มาหนึ่งท่อนครับ มาสอดด้านล่างครับ ตามคลิปวิดีโอครับ แล้วก็ขันด้วยสกรูนะครับ จากนั้นนำไม้ที่มีขนาดความยาวเท่ากับความกว้างของล้อยางครับ มายึดติดครับ นี่ครับ ตามคลิปวิดีโอครับ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นเราจะเจาะรูแก้มยางครับ เพื่อใส่ไม้ยึดกันโยกครับ เราจะไม่เจาะเอาแผ่นยางออกทั้งหมดนะครับ จะเหลือไว้แบบนี้ครับ เจาะเสร็จแล้วเราก็นำไม้ยึดกันโยกนะครับ มาสวมใส่แบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ แล้วก็ขันยึดสกรูให้แน่นครับ หรือใช้ตะปูตอกสังกะสีแทนก็ได้ครับ จากนั้นนำแผ่นไม้มาวางนะครับ ใช้ไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบครับ หรือจะเป็นแผ่นกระเบื้องก็ได้ครับ โต๊ะจะโยกเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นยางรถยนต์มีความยืดหยุ่นครับ แต่ถ้ายางรถไถเป็นยางแข็งจะไม่โยกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับงาน DIY โต๊ะจากยางรถยนต์ ผมทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปปรับแก้ต่อยอดเอานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ